ผมต้นนะครับสมัยพุทธศรีผมป่วยเป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนะฮะ31 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ก็ไตครบ10 ปีครับผม เป็นมา10 ปีตอนนี้รอปลูกถ่ายไตอยู่ตอนนี้ก็ฟอกไต จันทร์พุธศุกร์ก็เท่ากับว่าวันเว้นวันนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันที่18ก็ พอรู้จักจ่าแดงในทีมงานคือจ่าแดงเนี่ย หมอบอกว่ายังไงก็ต้องฟอกจ่าแดงเนี่ยท่านจะไม่ยอมฟอกไตจะกลับบ้านอย่างเดียว
ครับ
คือฟอกก็ตายไม่ฟอกก็ตายครับ
อื ม
ทีนี้ ท่านบอกว่าได้มาลองเกมของเรานะครับ ชุดหนึ่งครับ ท่านก็ไม่ได้ฟอกถึงทุกวันนี้หาย ไหนๆก็มันแขวนอยู่บนเส้นได้แล้วก็อ่ะพี่เอามาแล้วกัน5 ชุด
อืม
ครับผมอาทิตย์ที่แล้วผมมีโอกาสได้ไปออกพื้นที่กับ upline ที่วัดกาหลงสมุทรสาครเข้าบริษัท meeting พบท่านประธานก็สั่งมาเริ่มทานเย็นวันอาทิตย์ก็ทานไป5 เม็ด5 กระปุกเซตหนึ่งก็ทานก็ไม่มีอะไรผมทำงานปกติตี
ครับ
5ไปเข้าเวร4 โมงเย็นลงเวรก็ใช้ชีวิตปกติ
ครับ
ยังไม่ได้สังเกตตัวเองจนเพื่อนอยู่ในสายงานทำงานด้วยกันบอกเฮ้ยมึงเป็นไงบ้างวะกินยาทุกวันหรือเปล่าเป็นไง กูลืมไปเลย
อืม
ว่าก่อนที่กูไม่ได้กินยามึงเนี่ยกูเหนื่อยง่ายก็เลยเราก็เลยมานั่งนึกย้อนว่าเวลาคนไข้ของเสียเยอะนะครับก่อนวันไปฟอกกลางคืนจะนอนลำบากมาก
อืมอืม
ของเสียข้างหงุดหงิดง่ายนอนไม่หลับ
อืม ครับ
มัน ง่วงตาจะลืมไม่ขึ้นแต่ว่าเวลานอนมันร้อนวูบวาบวูบอีกหายใจไม่ออกต้องลุกขึ้นมานั่งอ่ะตี
อืมอืมอืม
1เรายังไม่ได้นอนพี่คิดดูนะครับ
ครับ
มันทรมานขนาดไหน
หา
หลังจากที่ทานนะ ลงเวรปุ๊บ 2 ทุ่มลงให้นอนสบายตื่นมาไม่
มันเปลี่ยนแปลงไปเลย
เปลี่ยนแปลงครับ
จากที่นอนไม่หลับรุ่มร้อนเลย
ใช่ครับผมไม่ฉี่10 ปีนะครับหลังจากที่ทานตัวนี้ไป ฉี่หยด2 หยดเลยผมดีใจมากเรากินแค่ 3-4 วันฉี่ออก2
ครับครับ
หยดเราเริ่มนึกถึงคำของจ่าแดงว่า
เออเออเออ
ที่ไม่ได้ฟอกเลยฉี่ออกปกติล้างออกแล้ว
ไม่ได้ฟอกเลยเพราะเขาไม่ได้ฟอกจริง
ใช่นะแต่ถามว่าคะแนนเต็ม100เราให้ 90%
ๆโอ้
แต่ถ้าอยากให้เต็ม100เราต้องดูว่าเราขับถ่ายออกมา
มันเริ่มโรคภัยเริ่มปัสสาวะเริ่มมีแล้ว
ใช่ ใช่นะก็ผมคิดว่าถ้าสุขภาพเราดีเราอยู่กับคนไข้อยู่แล้วเราจะใช้ตัวเราเนี่ยครับขายตัวเราเองทำธุรกิจครับผม
อืม ครับขอบคุณครับขอบคุณคุณต้นครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้รักษา